การให้ทานเป็นเรื่องใหญ่ แต่ทานนั้นแบ่งออกเป็น3อย่าง 1วัตถุทาน เช่นข้าวปลาอาหารของข้าวของหวานผ้านุ่งผ้าห่มและทุกอย่างเรียกว่าเป็นวัตถุทาน ส่วนทานข้อที่2คืออภัยทาน เมื่อเราทำทานอย่างน้อยได้แล้ว เราก็ต้องทำทานด้วยการเผาด้วยการไม่โกรธกัน ไม่พยาบาทกัน ไม่คาดแค้นใจกัน เรียกว่าเป็นอภัยทาน อภัยทานเนี่ยเป็นบุญสูงสุด คือตัดเวรตัดภัยซึ่งกันและกัน เพราะเวรภัยถ้ามีอยู่ในข้ามภพข้ามชาติ หลายวันปัญชาติถ้าไม่เลิกละกันได้ก็จะเป็นศัตรูกันอีก เราเกิดมาเป็นมนุษย์ใจสูงต้องไม่มีศัตรู ศัตรูในตัวเองก็มากมายเหลือเกินแล้ว ศัตรูเรื่องกิเลสก็ร้ายกาจ แต่ศัตรูข้างนอกเราลบล้างกันได้ ว่าผมกับคุณมาจับมือถือแขนกันนะ อย่าพยาบาทมาดร้าย อย่าเครียดแค้นอะไรเลย ผมผิดไปแล้วผมขอโทษ ทีนี้อีกคนว่าดีดีดี เรามาดีกันเถอะ ถ้าไม่ดีเรียกว่าเราชั่วกันเถิด เรามาดีพอดีพับสุขทันทีเลย ต่อไปข้อที่3เป็นธรรมทาน การให้ความรู้ การแนะนำ การตักเตือน การบอกกล่าวเล่าแจ้งว่าอะไรดีอะไรชั่ว เช่นว่าพระพุทธเจ้านี่ใช้ธรรมทานเป็นหลัก มีการแสดงธรรมวันหนึ่งบางทีตั้งแต่ เช้าขึ้นมาทำภัตกิจเสร็จแล้วก็แสดงธรรม กลางคืนก็รอบหนึ่ง ตอนหัวค่ำก็รอบหนึ่ง คือการแสดงธรรมถือเป็นหลักใหญ่ เพราะว่าการเปิดเผยแยกแยะธรรมะออกมาให้คนฟังนี่ คนฟังจะเข้าใจ เมื่อเข้าใจเขาใจสุข ใจเป็นสุข แล้วก็ใจมีปัญญา ปัญญาเกิดจากการฟังธรรมที่เรียกว่าสุดสู้สังละปเตปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา คำว่าฟังด้วยดีนี่คือตั้งใจให้ดี เช่นว่าเราฟังธรรมพระเจ้าว่าท่านทั้งหลาย จงตั้งโสตสดับตรับฟังตถาคตจะแสดงณบัดนี้ท่านเตือนไว้ก่อนว่า อย่าเอาใจไปหน้าเอาตาไปได้ ให้เอาใจมากวางเสียงสุดเสียงของพระพุทธเจ้า หรือกวางเสียงของพระที่กำลังแสดงอยู่ เมื่อการอยู่เป็นเช่นนี้ท่านก็จะมีความสุขความเจริญ เวรภัยก็จะไม่มี อายุมั่นขวัญยืน เพราะสืบต่อพระพุทธศาสนา ศาสนานี้ถ้าไม่มีการแสดงธรรมจะสืบศาสนาไม่ได้ เราอยู่กับครูบาอาจารย์ท่านก็สอนเรา เราก็จำแล้วเราก็ทำตาม เราก็ได้ดี เราอยู่กับพระพุทธเจ้า พระเจ้าสอนเราก็ทำตาม เราก็ได้ดี คนได้ดีเพราะการฟังธรรม คนได้ดีเพราะการพูดธรรม การพูดธรรมะนี่เป็นเรื่องใหญ่ เรียกว่าสนทนาซึ่งกันและกัน ถ้าเอาเรื่องอกุศลมาพูดกัน เรื่องเดรัจฉานคาถามาพูดกันนี่ไม่ได้ ต้องพูดเรื่องธรรมโมธรรมะ ว่าคนเราเกิดมาก็ตกอยู่ในกามารมณ์ กามารมณ์ก็คือกามคุณที่เรารักรูปรสกลิ่นเสียงนี่เป็นความผิดพระพุทธเจ้าจึงทรงเปรียบเทียบบางอย่างว่า กามารมณ์กามคุณเหมือนกระดูกสัตว์ กระดูกเขาแคะเนื้อออกไปหมดแล้วโยนให้สุนัขมันกินมันกินแต่กระดูกพอกินกระดูกก็ได้กลืนน้ำลายมันเองไอ้นี่เรียกว่าโทษของกามารมณ์โทษกามารมณ์เหมือนไฟ กับไฟในหลุมถ่านไฟ ตกลงไปในหลุมถ่านไฟด้วยและไฟไหม้ด้วยแล้วขึ้นไม่ได้ คิดดูให้ดีนะท่านทั้งหลายพระพุทธเจ้าสอนไว้ว่ากามารมณ์เนี่ยมันถูกหลุมถ่านเพลิงกามารมณ์เหมือนเหินกระเราก็กู้ยืมเขามา พอยืมมาก็ต้องส่งให้เขากามารมณ์เหมือนความขวัญตื่นขึ้นมาไม่รู้ขวัญอะไร มันก็ไม่ได้เรื่องอะไร ทำไมกามารมณ์มีโทษแต่คนยังทำกันอยู่อันนั้นเป็นกรรมของคนและทานทั้งหลายคนที่มีกรรมดีใจเขาสูงก็หลีกปลีกได้หลีกผู้หญิงหลีกผู้ชายและมาบวชมาเรียนมารักษาศีลอย่างน้อยมารักษาศีลแปดหรือศีลห้าเป็นบางวันก็ได้ดีกว่าใช้ชีวิตไปทางโลกมากเกินไป เพราะทางโลกไม่ใช่มิตรเมตรูไปตีกับเราไม่ใช่เพื่อนจริงกับเราแต่ทางธรรมนี้เป็นกัลยาณมิตรกับเรา การทำประพฤติธรรมหรือกับปฏิบัติธรรมตลอดถึงการเจริญภาวนานี่มันได้หลักของตัวเอง ทีนี้ถ้าไม่มีหลักการนั่งภาวนาก็จะเป็นหลักกิเลสเข้าหาหัวใจคลุกเคล้ามั่วสุมอยู่อย่างนั้นตลอดไปเพราะฉะนั้นเราต้องถอนจากกามารมณ์มาอยู่ในธรรมารมณ์ที่ดีข้อต่อไปกามารมณ์ มีโทษเหมือนกับ เราจุดเพลิง พอเราจุดเพลิงอะไรก็เอาเพลิงเดินไปข้างหน้าลมพัดมาก็ควันและความร้อนก็จะถูกตัวเอง กามารมณ์ไม่ใช่มันเยือกเย็นอะไรมันเดือดร้อนวุ่นวาย เป็นอกุศลอย่างหนักหน่วงคนทั้งหลายต้องสนใจที่จะเลิกเสียบ้างละเสียบ้าง พอเลิกโน้นก็มาเพิ่มสิ่งนี้พอเลิกกามารมณ์ก็มาทำกามารมณ์ให้เกิดขึ้นทำธรรมารมณ์ดีๆให้เกิดขึ้นก็ละทางโน้นแล้วมาเพิ่มทางนี้ถ้าทางโน้นไม่ละท่านจะหนักใจนะเผลอๆไปในรกได้เพราะการไปในรกไปจากกามารมณ์นี้เอง ระวังให้ดีๆมันเป็นความผิดพลาดเป็นอสรพิษอันร้ายกาจถ้าเราดื่มด่ำอาจจะรสเสพเมถุนเข้าไปเนี่ยคือกินยาพิษเข้าไป ยาพิษติดอกติดใจแล้วก็หลงเพ้อแล้วว่าอยู่กับสิ่งนั้นตลอดชีวิตเพราะนั้นเราก็ถอนคลายเรื่องนั้นเสียบ้างให้มองเห็นร่างกายเป็นสองปฏิกูลเราก็ปฏิกูลเขาปฏิกูลตั้งแต่คำว่า เอมัตสมิงกาเยเกสาว่าผมอย่าได้ชื่นชมว่าผมโสภา9 ล้านแสนเส้นล้วนเป็นอนิจจาอย่าได้สงกาว่าเป็นแก่นสารโลมาคือคนออกตัวตัวตนว่าคนสาทาน9 โกดแสนเส้นไม่เป็นแก่นสารเวลาถึงการสาบสูญบรรลัย หน้าขาคือเล็บยาวนักมักเจ็บว่าเล็บทั้งหลายไว้เน่าผู้พองเป็นน้องในกายคนผ่านเอาไว้ย่อมเป็นกังวล ตาจอคือหนังห่อหุ้มกายยังเท่าผลพุทธาคือหนังเราถ้าถลอกออกมาแล้วนี่รวบแล้วถ้าผลพุทธา มังสังคือเนื้ออย่าได้เอื้อเฟื้อเนื้อ900 ชิ้นเนื้อในตัวเรา900 ชิ้นสกปรกทั้งนั้นไม่ดีทั้งนั้นโสโครกทั้งนั้นเป็นของปฏิกูลทั้งนั้น มังสังคือเนื้ออย่าได้เอื้อเฟื้อเนื้อ900 ชิ้นนาวนองกองเกลืออยู่เนื้อแผ่นดินแรงกาจิกกินเมื่อสิ้นอาสันถ้าตายอย่าเอาไปเผาสิอย่าเอาไปขวางสิตั้งไว้ อีแรงก็จะลงนกตะกลุ่มก็จะมาหมาก็จัดจะกินก็มันเป็นเหยื่อโอชาของสัตว์ร่างกายเรานี่เราอย่าถือว่าเราดีอะไรนักหนาจากมีร่างกายดีอยู่ที่ธรรมะในหัวใจดีไม่ได้อยู่ที่ร่างกายเพราะร่างกายเป็นของเปื่อยพังเป็นของไม่สวยไม่งามเป็นอสุภังอสุภะที่พระพุทธเจ้าทรงติเตียนว่าจงมองดูร่างกายของตัวเองว่าสกปรกโสมมเป็นอาจมเป็นของโสโครกเป็นของไม่สวยไม่งามกลิ่นก็ไม่ดีสีก็ไม่สวยในร่างกายนี่มองเดี๋ยวนี้ก็ได้ มังสังคือเนื้ออย่าได้เอื้อเฟื้อเนื้อ900 ชิ้นหนาวนองกองเกลืออยู่เนื้อแผ่นดินแรงกาจิกินเมื่อจินอาสันนารูคือเอ็นเมื่อตัวยังเป็นเอ็นจักไหวหวั่นเอ็นใหญ่900เอ็นน้อย 9,000 รัดตรึงตรึงกั้นผูกปันกยานี่คือธรรมะที่พระเจ้าสอนเป็นหลักที่ให้คนทั้งหลายสนใจในทางธรรมะท่านทั้งหลายอย่าสนใจทางโลกให้มากเพราะโลกไม่ใช่มิตรของเราไม่ใช่ทำให้เราดีได้คำว่าโลกนี่คืออยู่อย่างมั่วสุมอยู่กับกามารมณ์รูปรสกลิ่นเสียงเป็นของไม่ดีเป็นเรียกว่าหีโนคัมโมเป็นของเลวสำหรับชาวบ้าน แต่ชาวบ้านที่ดีก็ต้องรักษาศีลเมื่อพวกเรานี่เป็นคนดีทั้งหมดที่มาทำบุญนี้รักษาศีลหน้ารักษาศีลแปดฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วก็เจริญภาวนากันสุดท้ายนี้ก็อ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงมาประทับใจที่มั่นคงของท่านให้สมบูรณ์ด้วยอายุวันนะสุขะพละสุขกายสุขใจตลอดกาลและนานเทอญ